ก็ ฝักนี้นิ่มไม่เอา จะยำหมูยอนะคะพี่ป๊อป ใส่หอมไหมอะ หอมจริงๆแล้วมีไหม ดูดูความหอมก่อนนะคะ ไม่น่ามีอ่ะ ไม่มีก็ไม่ใส่เนาะพี่ป๊อปเนาะ อืมอ๋อนี่ทุกคนมีความหอม อืมใครว่าไม่มีมีหอมเฉย ครัวบ้านนี้เขามีทุกอย่างได้ยังไง อ่ะ ครัวบ้านนี้ก็มีนะคะทุกคนใส่หอมด้วย เออ ปอกเปลือกไม่ปอกไม่ได้นะคะต้องปอกเปลือก ปอกหอมหน่อยค่ะ โอ้ย มะนาวก็เหี่ยวมากเลยพี่ป๊อปดูมะนาวบ้านยงดิ อืม มะนาวยงเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเหมือนเจ้าของเลยเหรอ เขาหั่นอย่างนี้กันเนาะอ่ะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็หั่นมะนาวโอ้ยมะนาวมะนาวจะได้กินไหมเนี่ย จะเปรี้ยวให้ไหมเนี่ย อืมทุกคนดูความมะนาววิโอ้ยตายโกโลโกเก้มากเลยอ่ะ อืม มะนาวน่าเกลียดจังเลย อืมมะนาวจักหน่วย แล้วก็หมูยอหมูยอไม่ต้องเยอะนะคะ อันนี้ถือว่าเยอะไหมอ่ะ อืม อุ๊ยหมูยอเป็นหมูยอหนังหมูด้วย อ่ะ หมูยอจักหน่อยค่ะ นี่นะคะ ปั่นไป อุ้ยหมูยอน่ากินนะเนี่ยอันเนี้ยเนื้อเด้งมากมากเลยอ่ะเจ๊พรค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ย อุ้ย ทุกคน อืม อืมว้ายหล่นไปค่ะหล่นไปหนึ่งค่ะ หล่น หล่นไปแล้วอันนี้เก็บไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ โอ้โหโอ้ my god โอ้ my god โอ้แม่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 นะคะทุกคน โอ้ย นี่นะคะไม่อะไรก็อะไรสักวันหนึ่งนะคะทุกคนในแต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะทุกคน อ่ะ ฮึบ ฮึบมีดไม่คมนะคะอ่าใครมีคู่บ่าวนะคะขอขอแบบรับมีดเป็นนะคะ เพราะว่าเราไม่กล้ารับมีดนะคะ เราสามารถเถือได้ที่ปากครกเท่านั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรวนหมูกันหน่อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปตั้งกระทงกระทะกันก่อนนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะยำแล้วก็จะใส่ไปในจานนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมูสับนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยจ้า ใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ มะนาวจะพอไหมทุกคน อืมมาทางด้านนี้นะคะ วันนี้เป็นยำหมูยอพี่เพื่อนๆนะคะ มาค่ะ เราย้ายบ้านนะคะ เราจะย้ายบ้านทุกคนมาที่การรวนหมูของเรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาจุดเตาแก๊สกันก่อน อ่า ย้ายบ้านกันมาเลยจ้า ย้ายบ้านมาเลยจ้าทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราก็เอาหมูนะคะที่ได้นะคะ มารวนนะคะ รวนหมูก่อนนะคะ ทุกคนอ่าเจ๊พรกินข้าวแล้วหรือยังคะพี่วิภาคะ อ่าพี่ป๊อปมากินข้าวด้วยกันเลยนะคะ นี่โอ้ยในนี้มีมะนาวอีกสักหน่วยนึงนะคะอีกสักนิดนึงนะคะ อ่าในระหว่างที่รวนนะคะ ทุกคนอ่าใส่ผงลงชูชูชีไปสักนิดนึงนะคะ อ่า ใส่ไปเลยจ้า ใส่น้ำปลาไปอีกสักหน่อยมะนาวอีกสักนิดนึงดีไหมอุ้ยนี่หมูสุกแล้วหมูสุกแล้วทุกคน หมูยอเนี่ย Yonk จะเอาไปไอ้นี่ด้วยนะ ทุกคนเขาต้มมาสุกแล้วแหละ แต่ Yonk ชอบอะไรที่มันแบบ ชอบแบบนี้ทุกคน อ่าใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า